สนับสนุนข่าวโดย
ค่ะ เพื่อแสดงความจงรักภักดีค่ะ
คณะผู้บริหารพร้อมพนักงานท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมแสดงพลังความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยนายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยคณะผู้บริหารและพนักงานท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ได้พร้อมใจแต่งกายเสื้อโทนสีม่วง เข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง เพื่อเป็นการรวมแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ